สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนนะคะเนาะ ไปพี่น้องไป ไปรับนักเรียน เมื่อกี้อันเมื่อกี้ทำผมให้ อ่า ทำผมให้หัวหัวหน้า หัวหน้าอุ๋ยแล้วก็ทำให้กับเจ้าหน้าที่ อยู่เทศบาลทำผมเสร็จแล้วก็ ออกไปค่ะพี่น้องไปหารับนักเรียน ปะปะปะใครจะไปรับนักเรียนด้วยกันเนาะ ไปก้นเวลามื้อนี้เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป เลาะเล่นอยู่แถวนั้นล่ะค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะตอนนี้บ่ายสองครึ่งค่ะ บ่ายสองครึ่งนะคะพี่น้องไปไปน้ำเดียว ถ้าเฮาไปก้อนเวลานี่เฮากะจะได้มีที่จอดรถ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราไปทีหลังเราจะไม่มีที่จอดรถนะไหมคะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะแบบว่า เอ่อคนอื่นนะเขาอาจจะมีเวลา เพราะว่าถ้าเราไปจอดที่เดิมนี่เราต้องไปก่อนเวลานะไหมคะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาครับรถรับส่งนักเรียน มันจะมีจุดจอดอยู่ ว่าจอดตรงไหนอะไรยังไงนั่นแม่ค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าหรอกค่ะไปทีหลังก็ไปได้ ไปทีหลังก็ไปได้แต่ว่า มันจะไม่มีที่จอด นักเรียนเราจะหา เราเอ่อไม่ค่อยเจอนะแม่ค่ะเพราะว่ามันจอดไม่เป็นหลักแหล่งแต่ถ้าเราไปก่อนเวลา เราจะมีที่จอดเป็นตำแหน่งเดิมสินะคะเพราะว่าคนอื่นเขายังไม่ไปค่ะ <laughs> เจ๊ตังก็เลยไปก่อนเขา เมื่อนี้ไปหาคลิปหวยอยู่ด้วยพี่น้อง โอ้มันไม่ได้เลยวันนี้นั่นเพราะว่าหลังจากไอ้ส่งนักเรียนเสร็จแล้วเนาะ ว่าจะไปหาคลิปหวยนั้นไม่ได้เลยเพราะอย่างบอก อัน ว่าจะไปถามตะกอบไหมคะ ตะกอบมันเพิ่นเพิ่นบ่สะดวกนะไหมคะก็เลยบ่ได้ แต่ว่าเจ๊ตังจำสูตรได้อยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ตังสิลงเดี๋ยวเจ๊ตังสิลงตัวเลขให้แฟนคลับเบิ่งเนาะค่ะเนาะสูตรของตะกอบเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปทันเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดไปทันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ดู ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไปรับนักเรียนทันแล้วมีเวลา ก็จะเอาตัวเลขให้ดูนะคะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว พาพี่น้อง ขับรถไปรับนักเรียนด้วยกัน ตอนนี้สองโมงครึ่งนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ถูกหวยก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สำหรับใครที่ไม่ถูกก็ อืม ลุ้นต่อไปค่ะ ลุ้นต่อไปเนาะ เจ๊ตังก็บ่ถือคือเดียว เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าว่างสิพาไปถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศอยู่แถวแถวเลาะโรงเรียนนั่นแหละ แถวแถวหน้าโรงเรียนนั่นแหละ เดี๋ยว ใส่ใส่หมวกใหญ่ๆแน่จังน้อยเป็นหยังบอกค่ะฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อน ร้อนมาก อากาศฮ้อนอีหลีค่ะ บ่ายสองสามสิบเจ็ด ปกติ เราจะไปก็ประมาณ เอ้ย รถอะไรเนี่ยรถคีบอ่ะ ว้าว ได้ยินข่าวว่าลุงเพิ่นขับรถนักกันนี่แหละเนาะค่ะเพิ่นนั่นฝันดีเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นถือเลขเนาะ เดี๋ยวสิพาแฟนคลับไปถามเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะ ชมบรรยากาศอยู่ไอ้ ข้างโรงเรียน มารับนักเรียน เว้าให้ฟังเนี่ยบัดนี้
บ่แบบไร
เอาเว้าเลิกหวยนะนะ
เว้ยข่อย
ก็ว่าถือหวย
ฝันว่าผู้สาวมามาผู้เฒ่ามามัก
เจ้าน่ะ
งื้อ
ฝันว่าจะได้เนี่ย
ฝันว่าผู้เฒ่ามามัก
ฝัน ฝันก้อนเลขที่ออกหัน
ฝันก่อนเลขสิออก
บอก
เออ
เออ เอาเว้าเว้าเว้าให้ฟังแน่คือถือเลข
ว้าย ก็ซื้อเก้าสี่สี่เก้าก็
เจ้าน่ะหนูนั่นซื้ออันนั้น หนูซื้อหกสี่เด็กน้อยบอกหกสี่
หกสี่ข่อยก็ซื้อหกสี่สี่หก
อันหนูก็ได้กลับไหม
นี่นี่เพิ่นนี่บอกกันสามหนึ่งนี่เกือบถึงของแกอยู่นี่สามหนึ่งกับหนึ่งสาม
ฮะ เอาบอก
อืม คันมันข่อยคันมันออกสามหนึ่งหนึ่งสามนั่นข่อยได้สองเด้ง
จ้า ว่าที่ถามเจ้าอยู่ รถข้าย่างเราไม่ได้มาถาม
ว้ายเบ้า เบ้าข่อยเบ้าเขาเจ้าฟังอยู่นี่ล่ะ
ว่า
ว่าเลยฝันมาแบบนี้ล่ะเขาเจ้าบ่
เออ
บ่ได้เอาเข้าหูนอกออกหูในเลยวะ
<laughs>
เออบ่ซื้อน้ำ
เออ
เออ
ดวงบ่มีเนาะ
มือก็บ่ให้ฟังเบ้าให้หมู่ฟัง
ห้าก้อนห้าก้อนคอยกับบ่มีคือกันเขาบอกถึกแท้ๆบ่ถือ
ยัง อืม
เออ
แต่ว่างวดนี้ข่อยเบิ่งโทรทัศน์มันมันมีแปลกๆอยู่สิบเอ็ดกับแปดเก้า
งวดมาทันน่ะฝันเนาะ
อืม
ความฝันฝันทึกเนาะงวดนี้เด้
บ่ได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันหักบ่ฝันแต่ว่ามีตัวมักอยู่บ่งวดนี้
อืม มีอยู่
มักตัวใด
สิบเอ็ดกับเก้าแปด
เจ้าน่ะ
อืม
ตอนนี้ว่าติเอาที่เอ็กกับเก้าแปดได้เนาะ
ตอน เออตอนนี้ละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเมืองนำเด้อ
ลองมึงเด้อเจ้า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 ว่าจะซื้อหลายเด้อ
เอาหลายดอกว่าเอาน้อยๆเอาหลายละบ่มีเงินหลายปานนั้น
อืม ซื้อหลายมันหาบ่ถึงมาเนี่ยว่าบ่เท่ากันห้านี่บ่ตัวบ่ต้มกันคักจังนะ
อืม เออ เมื่อว่าแล้วฝันดีเนาะเว้าส่วน แฟนคลับฟัง
ว่า
แฟนคลับอันเจ๊ตังฟัง
โอ้รอรอเลขสิออกจัง
วันนี้มันฟันคิวเด้
รอรอเลขสิออกจังมาถาม
โอ้ เจ้าเจ้าเคยฝันคิว
ว่าตะกี้ว่าถือเลขดีอยู่เดี๋ยวเฒ่ามานี่ก็เฮาก็ถือนี่ล่ะ
เออแต่แสดงว่าแตะก้อนฝันดี
อืม ไม่ฝันตะกี้ฝันยามใดถือยามนั้นแหล้วแต่ว่ามาเฮาก็สิมาฝันนี่ล่ะ
อืม เอาเธอจะ
มันมันออกโทรทัศน์พร้อมบ่เนี่ย
ออกออกอันออกอัน YouTube
บ่
ก็ได้ออกช่องสามช่องเจ็ดดอก เป็นยัง <laughs> เอาก็มีรูปต่อกันยังวะ
มีรูปพร้อมเด้อ โอ
ค่อยก็มีคือเดี้ยวเอาค่อยลงคือเดียวหัน
เออ
เขาเขาย่านเจ้าเสียเปรียบเขาเอาค่อยลงนำ <laughs> เด้อเด้อ
เออ
ฟันฟันอันรอบนี้บอกหน่อยเด้อ
เออพูดละมอๆพูดละจังมาถามกัน
แต่ว่า บอแต่ว่าตอนนี้นั่นได้ได้ตัวใดเจ้าเสาตัวใด
สิบเอ็ดกับเก้าแปด
เอามาแต่ใส่เลขตัว
เอาข่อยมักในใจนี่ละ
ฮะ
มักในใจนี่ละวะ
บอก
อืม
โอ้
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เอาเอา เอาอันงวดที่แล้วลุงอันนั้นบอกอีหยังใส่ละ
ไป
คนที่ขับรถคันนั้นไหม คันไหนวะอัน
คันนี้
คันที่อยู่มันกอกคันไหม
คันหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกเก้าสามนี่คันรถแกมื้อนี้บ่
ฮะ
มื้อนี้แกบ่มาให้ลูกแกจะเป็นผู้ใด
อันลูกคือหลานอัน
เขาหาหมอเรือก่อน ไม่ออกสองหกเลย
หนึ่งหกสี่ศูนย์บรถเรา คือคันไหน
บ่เป็นคันนี้บ่
ที่บ้าน อันเขาไปขับรถไถเรามาขับแทนพี่น้องเราอันไหม ตาอยู่บันกอกคัน
นี่แหละคนรถบันกอก
เรามักศูนย์งวดที่แล้วนั่นเราบอกว่ามัก้ศูนย์
โอ
แต่ว่าหากบ่รู้ว่าเราถึกบ่ว่าสิมา
อืม
เราถืออยู่เด้
ถามเรา
นั่นเราค่อยค่อยก็ยังถาม
ฮะ
เราถืออยู่งวดก่อน
เราอยู่
อันงวดบางอันนะเขาว่าสิถาม
งวดมาหันโมโห
แต่ว่างวดก่อนงวดงวด
เออ
งวดหันมาได้เห็นมันมานั่งคุยน้ำอยู่
ก่อนศูนย์สามไปเราถือดิ
งวดก้อนนั้นเราถือ
อืม
แต่ว่าเราเขาบอกอยู่ว่าเรามักศูนย์ต้องไม่ศูนย์แน่ๆคนว่า
งวดนี้บ่
งวดบางหันน่ะ ที่มันออกบางหันนี่ล่ะ
โอ้
ก็เราสามนี่ละ
แก แกค่าลูกคันตะกี้แกลงมาคุยเล่นนำหมู่ข่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เออ เออ อันนั้นนะเขาไปเห็นเราสองมือล่ะ เขาก็เลยว่าสิถามเรา
อืม
เอาเราลงคลิปอยู่
เจ้าขายเลขว่าบ่เดี๋ยวนี้
อ่ะ ฮะ
เจ้าขายเลขว่าบ่
ไม่ได้ขายแล้วให้เบิ้งความฝันให้เขาฟังซื่อๆ
บ่ เออ
ไม่ได้ขาย ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว เนาะเนาะฮะ
ซื้อ ซื้อเดียววะ
ถึกสาวว่า <laughs> ไม่ได้ซื้อหลาย
งวดบ่หันบ่
ถึกสาวว่างวดว่าคันโทถือเขาให้อัน หกสี่ อันบ่ถือเขาว่าเป็นหยังคือบ่เอาเก้าสี่บ่ได้กลับหูกลับหาง
เออ
ซื้อเลขบ่เป็นไงยังวะ ซื้อบ่เป็นคือเขาเอาตัวใดกันเน็กเอาตัวนั้น
ว่าคันคันซื้อเลขหกสี่ข่อยซื้อหกเก้าหกสี่นำโลดเด้
เก้าสี่แล้วเนาะ
อืม
โอ้บ่
มันมันสิหาแล้วเทียมันมันกลับหัวกลับหาง
อืม อืม เอาอย่าลืมเด้อขันใดงวดนี้เด้อ
เออ เออ
ตัวนี้นะเอาสักก้อนสิบเอ็ด
ที่เหลือก็เก้าแปด
นั่นได้แล้ววันนี้พี่น้อง
เออเออ
<laughs> เจ้าเจ้าเข้าไปเบิ่งเจ้าใน YouTube เด้อ
เออยูทูบแบบไหน
เอาลง YouTube เด้อ YouTube นี่นะซองข่อย เห็นจะบอก
ฮะ นี่
ช่อง YouTube เด้นี่ <laughs> เข้าไปเบิ่งรถกัน
อันนี้ซื้อมาต่างหากมั้นี่
อันนี้บอก
อืม
ซื้อมาแล้วก็อันนี้นั่นเฮ็ดเอาเองประดิษฐ์เอาเอง
โอ้
ไปแต่งเอาเอง
นี่
แม่น
ซุมนี้เฮ็ดขึ้นมาเอาเองว่าจะ
เออ
อืม
มันไปซื้ออยู่หันมันขามันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
มันมีแต่จังซี่
มันก็มันก็สิมีแนวนี้อันนี้อยู่แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดนำมอนิเตอร์เอาปกติมันใหญ่กว่านี้ก็รถ
มีบ่เจ็ดร้อยเก้าสิบ อืม
เอาแบบพกพาง่ายนะ
อืม
เวลาถ้าเจ้าจะเอาบ่เจ้าจะได้บ่
บ่ข่อยโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยมันบ่เป็นจังซี่
<laughs> โอ้ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อถ้าติดตามเด้อถ้าถ้าติดตามลุง
เออ เออ
ลุงเนี่ยก็ซื้อเจ้า
ออน
ลุงออนเจ้าอยู่บ้านเด้อ
เออ นี่เราอยู่ที่แยกนะอยู่คุ้มอยู่หมู่สาม
อยู่สิแยกเฮานี่บ่ อยู่หมู่สามบ่
อืม
เอานักเรียนจะมีจักคน
ผู้เดียว
อีหยังนักเรียนคือผู้เดียว
มันเด็กน้อยอัน
โอ้เจ้าครับสามล้อเนาะ
เออมันมีอันเด็กน้อยอันติดพันพ่อมันตายตะกี้แกทั้งพ่อทั้งลูก
โอ้
เดี๋ยวนี้พ่อมันตายก็เลยมาหับเขาที่บังคับมันจบ
ฮะ
นี่ตัวมันฟาดมันมันบ่มีรถมีเรือเที่ยว
โอ้บอก โอ้อันเจ้ามาหาผู้เดียวเนี่ยผู้ชายนะบอก
อืม อืม
โอ้ก็เลยมาหาเขา
เขาเขาให้มือละหกสิบบาท
โอ้เอ๊ก็มาสิตนเขาเนาะ
อืม ตะกี้ได้มือละแปดสิบทั้งพ่อทั้งลูก
บอก
อืม
วันนี้เดี๋ยวเขาลดลง
ลดลงตัวมันกี่ผู้เดียวอืม
ผู้เดียว
กูไปเก็บเอาน้ำพอดิ
เออ
กูไปเก็บเอาน้ำพอเขาดิ
ว้ายคนตายแล้วเนาะ ที่โจรสาดมันบักดีมันเรียนมันบ่ทันโดนหรอกมันก็เรียนจบดอก
เขาคือบ่ใจายให้
เอาลุงลุงขอให้ให้ได้โชคเด้อได้โชคน้ำเดียวเนาะ
เออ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 
ได้โชคน้ำเดียวนะคะแฟนครับ
บ่แน่เด้สิบเอ็ดก็เก้าแปดออกอีเด้งวดนี้ออกอีเด้
ถ้าเจ้าเว้าเรื่องเลขหรือค่อยมานั่งนำโลกกันว่าเรื่องค่อยกายแล้ว
เว้าเรื่องเงินบ่ฟังบ่เว้าว่า
ไม่ได้ฟังแล้วเอาเรื่องเลขเนาะหาเลขหาเลขให้พี่น้องได้เลย
เออ โอ้
เอาเท่านี้แหละค่ะ
เออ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 
ไปเจอกันไหมเนาะเดี๋ยว
เออเออ
ลุงให้ตัวเลขเจ้าฟันดีเด้อ
วนละ รอรอเลขสิออกอืม ข่อยฝันเจ้าจะมาบอกมาหาข่อยโลด
เจ้าเห็นก้อยเจ้ากระทะคนนี้คอยนั่งเฮ็ดคลิปอยู่ในรถคอยมาได้ลง้มา
โอ เฉพาะเจ้าบ่ออกมาเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่
ก็เฮ็ดคลิปอยู่ในรถเข้ามาเข้าไปนั่งตัดคลิปอยู่
โอ
ค่อยหรือว่าค่อยได้ลงมา
้ เออแต่เฮียนจะมามื้อใดข่อยคือบ่เห็นเรา
เอาแล้วสักก็เมื่อหมู่บ้าน
เราบ่เรามาหาบ่เรียนนี่มันมาจักเทื่อบ่
เมนเมนมาอยู่จ้ะ
อืม
ไปแล้วค่ะพี่น้องเนาะตัวเลขเนาะ ถ้าเกิดว่าจังใดกะ เดี๋ยวแฟนครับจังติดตามบ้างเด้อค่ะ ว่าคุณลุงเพิ่นสิฝันโตว่าจังใดเนาะ จังท่าตามลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ